เออ กระโดด โอเค อ่านแล้วกล้องเปิดรายการดิ เดี๋ยว
สวัสดีครับ นี่คือรายการ KgzGamer เอาไม่ใช่ก๊อปป๊อปห้าห้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิก๊อป
เมื่อคืน
จีพี ไฟว์ เอาเอาสักชื่อ เอาสักชื่อ
โอเค
แม่งมึนมึน
ก็วันนี้มาเล่น map อ่า parkour กึ่งก็กึ่ง parkour มัน run อย่างเดียวให้วิ่ง ก็แบบนี้มี user ขอว่าเล่นเล่นแบบพี่หาแบบสั้นๆให้หน่อยก็จัดไปครับผม <laughs> สองนาทีเสร็จนะครับ
สั้นแค่ไหนวะ
อันนี้ก็ให้เล่น Play on
มีกูอยู่เป็นชั่วโมงอะเพื่อน
<laughs> Play on Peaceful ก็เล่นแบบอ่าห้ามวางบล็อกแล้วก็เอาแบบสั้นๆ เล่น Play at night ก็เล่นโหมดกลางคืน ไม่ต้องเรา game mode กัน คือเข้ามาทุกคนก็จะเป็น game mode อยู่แล้วผมก็เล่นแบบ game mode แล้วกันเพราะเผื่อตกนะฮะ โอเค
เผื่อตดใช่ไหมเผื่อเขา
ตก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 
อ่าไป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 เถอะไป
กล้องวิ่งไปก่อนดิเดี๋ยวเราเราเราวิ่งทีหลัง <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งทีหลัง
ให้กูวิ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวขอดูดูสมดูดูดูเล่นดูวิธีเล่นของกล้องเดี๋ยวไปดิ
จะดีเหรอ
เออ ไม่เป็นไร
ได้เลยเพื่อน
คลิปสั้นๆ
ไม่ได้เล่นนานมันมีปุ่มเลยมั้งวะ
<laughs> control นั่นแหละ วิ่ง
ของจริงบอกเลยไม่ได้เล่นนาน
spacebar พวก
เออว่ะ spacebar นี่ว่ะไม่
spacebar พวกเล่นเกมอะไรมานะพวก
ไม่ได้เล่นเลย
อันนี้
ช่วงนี้ไม่ได้มีเกมเล่นเลยนะ
ช่วงนี้กล้องเขาไปทำงานนะครับเลยแบบไม่ค่อยว่างมาเล่นด้วยกันนะครับ อืม spacebar ไม่ไป
กระโดดไม่ขึ้นอ่ะมันจริงๆนะเว้ย spacebar กูพังแน่เลยเนี่ยกระโดดไม่ขึ้นจริงเว้ย
เอาจริงๆคลิปนี้ตูไม่ต้องเล่นแล้วแหละพวก
ไอ้กูกระโดดไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กระโดดดิ เออกระโดดได้เลยดิ กด control ด้วยดิวิ่งอ่ะ เออ กระโดด
กูว่ากูว่ามีตัดยาวๆอ่ะกูบอก
โคตรหา ไม่ต้องเล่นเลยตูไม่ต้องเล่นดิ ถ้าไปเล่นแบบ assassin คือวันนี้ผม
เอาคุณมาทรมานได้เถอะ
วันนี้ผมขอพูดนะ ผมจะเล่น อ่า วันนี้จะลงสองคลิปให้ โอเค วันนี้รับเช้า เล่นดีกว่าเร็ว ไป
ก็เพียงกันดูปุ่มกันปุ่มวิ่งก็ปุ่มไหนวะ
ทำเซตดีกว่า ไม่เอา โคตรแย่ โคตรหาครับผม วันนี้ก็ ไปวิ่งวิ่งวิ่งอ่าวิ่งกันเลยวิ่งอ่าวิ่งหน้าไปแล้วนะครับผม โอเคหน้า กระโดดอ้าเล็กเก่งเลย เอา เอาขึ้นดิครับ
ไปละ
ขึ้นดิครับ ขึ้นสิ ขึ้นสิเนี่ย แล้วขึ้นวิ่งไปข้างบนเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ย
เฮ้ยมันยากอ่ะ
ยิงดิ เอาแล้วตกไปข้างล่างทำไปแล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
ไอ้นี่ไม่งงปุ่มว่ะปุ่มแม่งเยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> ไม่เล่น Minecraft นานใช่ไหม
เออ
เอ้ยไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเล่นไปด้วยก็ได้เดี๋ยวผมเล่นไปด้วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเล่นไปด้วยอ่ะเอาหน่อย มา เฮ้ยมึงบินแน่ <laughs> ขี้โกงกว่าก็
มันเผลอมันเผลอขอโทษขอโทษมันเผลอ
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเล่นใหม่ให้คือใครจะไปดูตอนผมวิ่งก็ได้นะ <laughs> โอเคไปกล้องกระโดดเหยียบโอเคไป go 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 วิ่งวิ่ง go
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
มันแค่ลงมันมันแค่ลงข้างล่างโอเคครับ <laughs> บันไดยังไม่รอดเลย
ปุ่มมันเยอะนะมองไม่เห็นข้างหน้า
ปุ่มอะไรวะ
แม่งทั้งกดพูดทั้งกดอะไรเนี่ย
ก็แก้ให้แบบเปิดตลอดเลยไม่ว่ากัน
เงาไม่ช็อต
อ๋อไม่ช็อตโอเค อืม อันนี้เราคิดว่ากู ไปไปวิ่งไป
ดูดูดูมันแหลกมันแหลกเจนนะ
แหลกเลสโตน อ่าอ่าไปไปไปเออโอเคไปโอเคไปโอเคเหยียบไปเลย
เราสามารถลัดไปทาง redstone ได้ไหม
อย่าเหยียบนะอันเนี้ย
โอ้ดูดูสองข้าง
อย่าเหยียบ อันนี้แนะนำอย่าเหยียบดีกว่าเป็นไฟ
มึงดูสองข้าง
จะเหยียบก็เหยียบนะกล้องไม่ไม่ว่ากัน
สุดปืน
เหยียบเลยเอาไปเหยียบเลย หนึ่งสองสามเหยียบให้ปึ้ง
ไอ้กอ
ไม่เหยียบเลยเอาไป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 รัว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 
โอ้รั้วแม่งยากอ่ะชิบหาย
แบบสองนาทีนี่ปรับไปห้านาทีกว่า
บอกเลยไม่ใช่บอกกูดู ไม่ไม่ได้เล่นนานจริงเนี่ยแล้วงงงงไปหมดแล้ว
ปกติปกติถ้าใครเคยเคยดูคลิปอดหอก็กล้องเนี่ยนะครับอดหอก็ นั่นแหละ <laughs> ที่เราเผาผลบ่อยๆนะครับผม
อือฮึ ตรงนี้เปลี่ยนได้ไหมเป็นมึงโดดแทนได้ไหม
เอาให้จบเอาให้จบเป็นนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
มัน มันยากอ่ะ มันยากอ่ะ
ผมออก วิ่ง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  นี่ไม่เล่นนานใช่ไหม
บอกแล้วมันยากอ่ะเออมันยากตรงเนี้ย มือใหม่มันเล่นไม่ได้นะเว้ยตรงเนี้ย
อ๋อกล้องกล้องเอาคลิก นี่นี่นี่เขาบอก user พี่พี่พี่กล้องห้ามโกงใช่ไหม
เออขอบคุณ
<laughs> พี่กล้องห้ามโกง
ไอ้นี่กดผิดปุ่มกดปุ่มถ่ายกันเฉยเลย
กล้อง มานี่ปั๊บมา
โถ่เอ้ยไปกดปุ่มผิด เย้
โอเค
เอ็นแล้ว
ไป ไปไปไปดูไปไปดูตูบ้าง <laughs> ไป
<laughs>
หกเจ็ดจะเจ็ดนาทีแล้วครับผมโอ้โห <laughs> ก็แค่แบบเดียว <laughs> เอาให้คุ้มเอาให้คุ้มแบบนี้
บอกแล้วกูอยู่นานอยู่นาน
อยู่นานจริงยอม <laughs> ตัดยาวใช่ไหมกล้อง
เออตัดยาวๆอ่ะบอกเลย
โคตร มามาดูมั่งดูเรามั่ง อ่าเดี๋ยวก็เริ่มกันอ่าไม่ต้องจับเวลาหรอก ไม่เหยียบ อ่าฮะอ่าฮะ
โหดแท้
อ้าวหลก
มาเรียนที่เดียวกันเลย
อ่าปิง โอ้โห ข้อเลยนี่ไงตรงนี้ที่อยากจะถามนี่คืออะไร
เออแม่งหลอน
เฮ้ยบินเฉย what the fuck
นั่นไงอารมณ์เดียวกันเลย
เอ้า what อ๋อถึงตรงนี้ได้เลยโอเครัดเลยกันนะครับผมไม่เล่น นี่ <laughs> รัดแม่งเลย เหยียบหน่อย
เกิดอะไรขึ้นนะ
หน้าผ่านได้ด้วยไม่ว่ากัน <laughs> แตกต่างจากกล้องเยอะเลย
ง่ายจังวะ ง่ายจังวะ
อันนี้
ง่ายแท้
อันนี้อันนี้ที่ผมก่อนก่อนหน้านี้ผมทุบอันนี้ใช่ป่ะนี่ตอนจบจะเป็นงี้ครับ นี่ครับ ตุ้ม
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยครับ โอเคไปจุดประจำที่กล้องไปจุดประจำที่ที่แรกเลยกล้อง <laughs> โคตรนาน
ได้ได้เลยเพื่อนได้เลย
โคตรเลยก็คือเมื่อกี้มึงมึงดูกูนี่เป็นไง
เอากูมาทรมานแท้ๆ
มึงดูกูเป็นไงวะ มึงดูกูเป็นไงวะ
มึงไปเร็วเกินอ่ะ
โอเคมา มามา เอฟ
ไปไปจบคลิปจบคลิป
ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า ตรงนี้โอเคก็กล้องพูดจบคลิปก่อนให้กล้องพูดจบคลิปก่อนนะ
กูไม่มีคำพูดจบคลิปนะมีแต่มึงนะเนี่ย
โอเคงั้นก็ see you ทุกท่านครับพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยนั้นนาทีนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์และติดตามแล้วก็channel ของเพื่อนผมด้วย KgzGamer อยู่ใต้ลิงก์อ่าใต้ message นะครับผมก็แคป YouTube นะครับผม โอเคก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ของ KgzGamer ก็เรียงไว้ข้างล่างแล้วก็ใครที่อยากถามเรื่องเพลงที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็ใต้ข้างล่างแล้วก็ไปกด sub เขาด้วย แล้วคนสร้างในนี้เขาไม่ได้บอกว่าอ่าอยู่ YouTube ไหนนะครับผมก็เลยไม่มีผู้สร้างก็คือมีแต่ชื่อเนี่ย <laughs> ชื่อผู้สร้างแค่นั้นแหละโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับผมกล้องไปเลย
เจอกันครับ